Xiaomi 14 Ultra หลุดภาพเรนเดอร์ชัดๆ พร้อมกับราคายุโรป ดีไซน์คล้ายเดิม พร้อมกับกล้อง Leica 50 ล้านพิกเซลทุกตัว จ่อเปิดตัวช่วงปลายเดือนนี้ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi 14 Series เตรียมเปิดตัวแบบ global นะครับในงาน MWC 2024 ที่จะจัดขึ้นนะครับ คาดการณ์ว่ามือถือตัวนี้จะมีการเปิดตัวในรุ่นของ Xiaomi 14 Ultra นะครับแล้วก็ในหลาย ๆ รุ่นของเขา และในครั้งนี้นะครับเราได้มีข้อมูลภาพของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่น Ultra มาฝากกันนะครับ ภาพเรนเดอร์ดังกล่าวถูกเปิดเผยในสื่อต่างประเทศนะครับ เปิดเผยให้เห็นถึงดีไซน์ของตัว Xiaomi 14 Ultra ลักษณะตัวเครื่องมีสีดำแล้วก็สีเงินครับ โดยเปิดฝาหลังเป็นหนัง Vegan Leather นะครับทั้งคู่ ดีไซน์โดยรวมเนี่ยคงคล้ายกับ Xiaomi 13 Ultra เหมือนเดิมเลย โดยจะมีจุดเด่นนะครับก็คือกล้องหลังทรงกลมขนาดใหญ่พร้อมกับการ ดีไซน์นะครับปรับเฟรมรอบตัวเครื่องเนี่ยที่มีสันแบนแล้วก็มีหน้าจอ ขอบไม่โค้งนะครับ ข้อมูลล่าสุดเชื่อกันว่า Xiaomi 14 Ultra จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล LTPO AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว กล้องหลังนะครับเลนส์ Leica ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 และแบตเตอรี่ 5,300 มิลลิแอมป์ในราคาที่คาดการณ์นะครับ สำหรับรุ่น Xiaomi 14 เฉยๆกันนะ จะอยู่ที่ประมาณ 1,099 ยูโรนะครับ หรือประมาณ 39,700 บาท ในรุ่น RAM 12 GB หน่วยความจำ 512 นะครับ ส่วนรุ่น Ultra ที่เราคุยกันอยู่เมื่อครู่เนี่ย โดยความจำสูงสุดคือ 16 GB นะครับ RAM แล้วก็ ROM 512 นะครับ อยู่ที่ 1,499 ยูโร หรือประมาณ 54,000 บาทครับ อย่างไรก็ดีนะครับ คาดการณ์ว่าโทรศัพท์มือถือในโซนยุโรปจะแพงกว่าบ้านเราเนี่ยประมาณ 20% เนาะ เพราะนั้นน่าจะถูกกว่าไม่ถึง 50,000 หรอก 50,000 คงขายไม่ออกนะฮะ ถ้าเข้ามาขายในช่วง เอเชียหรือบ้านเราเนี่ยน่าจะประมาณ 40,000 หรือประมาณ 30,000 ปลายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คาดการณ์นะครับ โดยรวมก็อ้างอิงจากตัว Xiaomi 13 Ultra ปีที่แล้วด้วยนะครับ น่าจะไม่ไกลกันมากนะครับ และนี่คือข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่เรานำมาฝากกันสำหรับเพื่อนๆที่ชอบมือถือแบรนด์ Xiaomi นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย